ตัว DIF เนี่ยต้องบอกแบบนี้นะครับในกอง REIT กับกอง Infra Fund เนี่ย ทางกสิกรไทยเราให้หุ้นเด่นอยู่สามตัวนะครับในที่เหมาะสมกับสภาวะตลาดแบบนี้นะครับ เราให้หุ้นเด่นก็คือหนึ่ง บี เอ REIT นะครับ สอง DIF
อืม
นะครับแล้วก็สามก็คือ สาม บี บี ไอ เอฟ นะครับ
อ๋อ
จริงๆเราก็ชอบตัว iNet REIT ด้วยนะครับก็จะเข้าเข้าพวกกับ ใน การคัดกรองนะครับของทางกสิกรไทยถามว่า สาม สี่ ตัวนี้มีความเหมือนกันอย่างไรครับ ความเหมือนกันก็คือ รายได้ของกองเนี่ย เป็นรายได้ที่คงที่ นะครับก็คือไม่ว่า เศรษฐกิจจะเป็นยังไงเนี่ย ผู้เช่า สัญญาว่าจะจ่ายค่าเช่าให้คงที่บวกเงินเฟ้อนะครับ เป็นผู้เช่ารายเดียว ทั้งสี่กอง นะครับ บี เอ REIT ก็คือคนเช่าก็คือ บี เอ DIF คนเช่าก็คือ True สาม บี บี ไอ เอฟ คนเช่าคือ Advance iNet REIT คนเช่าคือ iNet คนเช่าทรัพย์นะครับ และเนี่ย การค่าเช่าที่คงที่เนี่ย มันดีในสภาวะแบบนี้ นะมันมันมี upside จำมันมี upside น้อยแต่มันก็มี downside น้อยด้วยเช่นกัน ซึ่งเหมาะสมต่อในสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะผันผวนนะเราก็ไม่รู้วันที่เก้านี้เนี่ยเรื่องของ tariff เราจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะว่ายังไงเรื่องของการเมืองเรื่องของการผ่านพรบงบประมาณจะเป็นยังไงพวกนี้ถือว่าเป็นความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นทำให้ พวกกอง REIT กอง Infra Fund ที่มีรายได้ที่ไม่ได้เป็นรายได้แบบคงที่เนี่ยมีความเสี่ยง นะครับไม่ได้ว่าสับไม่ดีนะแต่สภาวะตลาดมันไม่เอื้อทำให้กองพวกนี้มีความเสี่ยง เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเอาเงินเข้ากองที่มีรายได้คงที่ แล้วก็มีสัญญาเช่าที่ยังเหลืออยู่ระยะยาว นะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เข้าสู่โหมดของการลดทุนหนักๆนะครับ สาม บี บี ไอ เอฟ อาจจะเป็นข้อยกเว้นนะแต่อีกที่เหลืออีกสามตัวเนี่ยยังไม่สู่เข้าสู่โหมดของการลดทุนนะครับแล้วก็อัตราผลตอบแทนนะครับหรือ Market ไอ อาร์ เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง นะครับก็นั่นคือคำตอบก็คือว่า ก็ DIF ก็เป็นหนึ่งในสามตัวที่เป็นหุ้นเด่นในกอง REIT กับกอง Infra Fund ที่กสิกรไทยเราแนะนำนะในช่วงที่ผ่านมาครับผม